ครับผู้ชมใน อี พี สองนะครับเสร็จแล้วหลังจากที่เราถวายครูพระพุทธ แล้วนะครับบอกครูบาอาจารย์แล้วนะครับมาเราก็มาสโลกันเลยครับคุณผู้ชม อุ้ยว่าหลายเย่ให้นะครับคุณผู้ชมนะมามามา อุ้ยกันแรกจะอมก่อนครับ อืมเลอะช้อนนิดนึงไม่เป็นไรครับอืมน้ำพริกกะปิคุณผู้ชมพี่น้อง โอ้ลืมยายา ไม่ได้ต้มนะครับวันนี้ลืมเสียบปลั๊กนี่กินเย็นๆไปก่อน อือหือ นะครับคุณผู้ชม นี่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  อือหืออือหือ แกมมันทอดนะครับ กินพริกกะปิไปอื้อหือพริกอร่อยแซ่บนัว อือหือ อือ จะอมไก่ทอดก็อร่อยครับ อืมเรามาลองสโน อืม ชม อืมจริงๆพริกเยอะมากนะครับน้ำพริกกะปิผมเนี่ย นี่เป็นนอนก้นอยู่ข้างล่างนะครับ นี่เรา กินเลยครับพวกโกหัวบ้าของป่ามาครับผมเป็นน้องใครไม่กินพริกกะปิก็ไม่เป็นไรนะครับก็หาอย่างอื่นกิน แนวแซ่บมักไปมักมันครับ ครับมาครับ อือหือ อื้อหือ นี่สารอาหารครบ ห้าหมู่ โปรตีนก็มีจากไข่นะครับอือหือ แต่มองไม่เห็นไข่นะครับ อืมครับหนูเราลืมรูดก้านมันออกก็ไม่เป็นไรนะครับ นานๆกินนะครับเนาะเป็น ดอกอะไรที่ผมชอบกินมากนะครับ หนู ฉาบน้ำมันหรือชุบไข่ ทอดนะครับ อือหือ แถมยังเอามาทำเป็นขนมสโหน่ได้อีกนะครับเนาะ อือหือ อือในชีวิตนี้ผมเคยมีอาผมทำให้กินครับขนมดอกสโหน่นะครับเนาะ อืม อืม อืมมีเม็ดมะกระถินด้วยครับกระถินข้างทางนะครับเราไปจะโรยโรยไปอย่างนี้เลยเพื่อความมันความนัว เสริมสร้างบำรุง บำรุงกระดูกนะครับเนาะ กระถินแม่วันนี้มีคุณประโยชน์ครบครับคุณผู้ชม มาครับพ่อแม่พี่น้องได้อะไรกินกับข้าวกันเนาะบ้านนู้นนะ ครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีผมไม่มีเวลาว่างจริงครับทำงานทั้งวันเรื่องงานกลับมาก็ ง่วงเหนื่อยเพลียแล้วนะครับ ไม่มีเวลาที่อะไรทำมีเวลานิดหน่อยก็ไม่มีเวลาที่ตอบคอมเมนต์เนื่องจากตาลาย ผ้าตามัวนะครับ ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอไม่งั้นมีผลกระทบต่อการทำงานด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะกดขอแรงกำลังใจและกดเข้าใจผมด้วยนะครับ ผมเจอเพื่อนผมก็ไม่หนีผ่านนะครับผมกดไลค์ให้นะครับถึงผมจะไม่พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแต่ผมกดไลค์ให้เขานะครับลองเข้าไปดูได้นะครับว่ามีผมกดไลค์ให้หรือเปล่าครับ นะครับสำหรับเพื่อนและผู้ติดตามกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีเท่านี้ครับกินครับกินกินอย่างเดียวครับอืม อืม ครับครับ อันนี้ไม่มีหมูครับ กินมันแทนหมูครับอืม มันอร่อยครับไม่ทำทอดแล้วอร่อยมันอันนี้ครับ มันฝรั่ง อืม อืมอร่อย มันนี้ถ้าต้มกินอย่างเดียวไม่อร่อยครับต้มแล้วก็ต้องไปปรุงเครื่อง ผสมพริกไทยผสมอะไร เป็นไส้ขนมอร่อยครับ แต่ถ้าต้มแล้วกินเลยหรือเผากินก็ไม่อร่อยนะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ดึงว่ากินได้ไหม กินได้ครับแต่รสชาติมัน ออก แรมแรมไงก็ไม่รู้นะครับนะ แล้วแต่นะครับคนชอบมักไก่ของมันนะครับเนาะ มาครับคุณผู้ชมน้องๆคลิปนี้อะไรก็อร่อยครับอืมนานๆได้กินน้ำพริกสมใจแล้วฝีมือตำเองนะครับนะ อืม อืมอืม ใหญ่ๆไปเลย อืม ต้องขอโทษเลยนะครับกินไปด้วยคุยไปด้วยอือหือ เพื่อแต่รสชาตินะครับเนาะ อืม อร่อย อร่อยแถวเนาะ จับแต่ว่าจับแต่ว่า ลำแท้ลำ แท้ร่อยร่อยนัวๆ อืมจับอีหลี อร่อยจริงๆครับ น้ำพริกเห็นพริกแดงๆไม่ไม่ไม่เผ็ดนะครับไม่เผ็ดเยอะนะครับนะ อืม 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 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับนะเอา สั้นๆพอห้านาทีหกนาทีพอยาวเกินครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและความเจริญนะครับร่ำรวยมีเงินมีทอง อย่าอดอย่าจน นะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ได้ป่วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขและความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม โยซื่อเซอร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย